อาหารกระสือวันนี้ ขอเสนอเมนู เอาคืออลังการแบบตลกตลก อันนี้เป็นน่องไก่นะครับ ผิงเอาไปอบใส่หม้ออบลมร้อนนะ เดี๋ยวจะกินกับน้ำจิ้มไก่ แล้วก็มีน้ำจิ้มก็จะมีใส่ถั่วป่นด้วยนะ น้ำจิ้มขอได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เอา คือมินิมอลแท้ คือเหลือซ้ำนี่ ย้อนหน่อยๆเอาเด้อ จิ้มหน่อยๆเอาเด้อผิงเอ้ย เอาให้เบิดสุหยด ข้าวเที่ยงนะคะ คว่ำไว้ หามันไหลลงมาอีก น้ำจิ้มไก่ใส่ถั่วป่น น่องไก่ฮ้อนๆ ใส่หม้ออบลมร้อน โอ้โห ผิงไม่ได้ดูเวลาเลยค่ะ ผิงอบก็อบไว้ โอ้ย ลืมแนะนำผัก มีแตงกวา มีต้นหอม มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีผักกาด จะมีผักอหย่างแน่ล่ะ แซ่บคือเก่า ข้าวเที่ยง ฮ้อน แค่น่องไก่เฉยๆก็อร่อยแล้วนะคะ กินเป็นเมี่ยงคำด้วยล่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ โอ้ แซ่บเว้ย ผิงชอบซื้อมาอบ ใส่น้ำจิ้ม เลิศ เฮ้ย ห่อเป็นคำอร่อยมาก ใส่อีก น้ำจิ้มคอย มินิมอล หอมหัวใหญ่ฉุนๆ อร่อย เอาไปทำข้าวมันไก่ก็อร่อยค่ะ น่องติดสะโพกทำอะไรก็อร่อย แตงกวา เย็นสดชื่น แซ่บแล้วจนหยำลิ้นเจ้าของ ไก่ไม่ต้องหมักอะไรก็อร่อยอะ ผิงว่า ผิงรู้สึกแบบนั้นนะ อร่อย ขออีกคำหนึ่ง อิ่มละ ขอห่อ ผัก ห่อได้แล้วมันคือขาด อุ้ย หนัง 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 หนังแบบฉ่ำเวอร์ อีกคำหนึ่ง อุ้ย ร้อน ฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง อุ้ย เนาะ ฮ้อนคักเด้ เอา เอา เหี่ยพร้อม น้ำจิ้มราดลงไป เสียดายแป้งอันนั้นหมด ยังไม่ได้ออกไปในตัวอำเภอ ห่อกับผักก็ได้ หนังไก่ อิ่มแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ